ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปแลกกิจกรรมงานบุญกันสักนิดนะครับโดยประชาชนในพื้นที่ชะอวดนครศรีธรรมราช
ค่ะ อ่า
เข้าร่วมกิจกรรมโรงทานแจกจ่ายอาหารแจกไข่ไก่พร้อมรวมพิธีสวดผ่านยักษ์นะครับสะเดาะเคราะห์สร้างความเป็นสิริมงคลนะนี่งานใหญ่นะสวดผ่านยักษ์นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะภาพนี้ค่ะเกิดขึ้นที่วัดศรีมาประสิทธิ์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะตามบรรยากาศแล้วก็เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงค่ะที่ว่ามารวมกิจกรรมการทำโรงทานและก็แจกจ่ายอาหารรวมไปถึงไข่ไก่ถึง200แผงนะคะในงานพุทธาภิเษกพระรุณ
ครับ ครับ ครับ
จำปีรวยเงินล้านนะคะพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดปุญญากาโมจังหวัดนครสวรรค์นี่แกกระเด็นดังนะคะซึ่งเกี่ยวกับ
ครับ ครับ ครับ
พุทธอะไรเขาเรียกอะไรอะ
พุทธคุณพุทธคุณพุทธคุณร่ำรวยนะ
<laughs> พุทธคุณ เพื่อนำรายได้นะคะจากการจัดสร้างวัตถุมงคลนะส่วนหนึ่งก็เอาไปบูรณะซ่อมแซมวัดต่างๆที่ว่าเกิดการชำรุดทรุดโทรมผุพังและก็ได้รวมเป็นสะพานบุญนะคะให้แก่พี่น้องประชาชนที่ว่ามีจิตศรัทธาด้วยค่ะ
ครับ ครับผมหลังจากเสร็จกิจกรรมโรงทานนะครับก็ได้มีพิธีสวดผ่านยักษ์นะครับซึ่งมีประชาชนเข้ามารวมหลายร้อยคนเลยนะครับนะ
อืม ค่ะ
โดยสวดผ่านยักษ์เนี่ยก็เป็นชื่อบทสวดที่มาจากคำว่าพานกับคำว่ายักษ์นะครับ
ค่ะ
คำว่าพานนี่ก็คือการสวดหรือว่าการบอกการกล่าวส่วนยักษ์นี่ก็หมายถึงยักษ์และอมนุษย์นะครับจำพวกหนึ่งเอามารวมกันก็คือเป็นการสวดผ่านยักษ์โดยคนไทยก็เชื่อว่านะครับเป็นการช่วย
อืม อืม ค่ะ
ป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้ายขับไล่ภูตผีวิญญาณที่ไม่ดีออกจากตัวผู้สวดนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องของการขับไล่ยักษ์นั่นเองวะพนันนะที่จะมาประสงค์รายก็จะมีการสวดเป็นทำนองสรพัญญาบทสวดจะมีความยาวและมีจังหวะการสวดที่แตกต่างไปจากบทอื่นๆนะครับ
ค่ะ อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะเขาก็จะมีไส้มงคลนะมาโยงตามศีรษะและก็มือของแต่ละคนค่ะ
ครับ ครับ ครับ
พิธีนี้เนี่ยน้องซีโบเคยรวมเด็กๆวนหนึ่ง
ส่วนผ่านยักษ์นะคลั่ง
คลั่งนะ รู้สึกคลั่งๆค่ะแม่อยากให้ไปสวดค่ะ